รองเท้าสีชมพูอยู่ตรงไหนอ่ะ หาสิ
ไปใส่ไปไว้ไหน
เอาไว้ไหนอ่ะ เห็นไหม เจอไหม อยู่ไหน เอามาใส่สิ เอามาใส่ เกิดมาขี่ไล่แท้ <laughs> ค้นหารองเท้าใส่ นั่นไงน้องแกนรองเท้าสีชมพูตรงนั้น
เห็นหยังตาซื่อ
<laughs>
คือกันได้แมงครับเนาะ
เอา
บ่เลื่อนกันนะรถ
เห็นไหม
แม่ก็ลูกก็ได้
นี่ไงอยู่ตรงนี้นี่ ตรงอู่นี่
ต้องอู่พะนะ
<laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมใช่รองเท้าแกนไหม
เออ
ภาษาไทยมีเออเป็นไร เป็นไร ไปไว้ในบ้านให้ย่า เอาไปไว้ น้ำ
ก็ไม่นี่ตัว
เอาติ
ผู้ใดสิมาลักน้ำอยู่นี่
ทำยังไง <laughs> โอ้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  โอ้มันจะล่ม สวัสดีค่ะ สวยๆทำยังไง ถ้าหวัดดี สวยๆไปทำงานก่อน เร็วๆ สวัสดีค่ะก่อน
เดี๋ยวเอาเงินไปซื้อซ้ำ
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเกม
ชื่อแกนค่ะ
แม่
ฮะ
เอ้ย
<laughs> เว้ยเว้ย
แค่ซื้อ
วันนี้ใส่ชุดสีอะไร
ใส่ชุดสวย
ฟัง
ชุดช่วยของใคร
ต้องฟังครับ
แม่
ฮะ เปิดดีดีดอก
เอ้า เจ้าเฮ็ดอันนี้นะพี่
ใส่ ใส่ชุดช่วยของใคร
เจ้าเฮ็ดอันอันนี้
เจ้าหญิงไหม ช่วยไหมล่ะ ช่วยไหม
แม่
ฮะเฮ้ย เฮ้ย เสียงดังป้องเป้งป้องเป้งเลย ต้องแกนใส่ชุดช่วยมากเลย สีชมพู
จริง
ขนมปังกับกาแฟด้วย กาแฟเป็นกระป๋องเลย
น้องแกน คิดถึงแม่ไหม คิดถึงแม่ไหม
แม่
คิดถึงมากไหม ฮะ ไปขึ้นรถไป อยากขึ้นรถบ่
รถ
ไหนขึ้นยังไง เปิดสิ <laughs> เปิดได้ไหมล่ะ
พูดได้
เปิดได้ตรงไหนล่ะ เปิดไม่เห็นได้เลย เอา
นี่
คิดถึงพ่อไหม จะบอกว่าจังไงวะคิดถึงพ่อไหม
คุณพ่อ
<laughs> ถึงพ่อ <laughs> เอาตุ๊กตาฟิตนะ น้องแกนขึ้นรถข้างหน้าให้ยายขึ้นรถข้างหลังคุณนะคุณบอกกระซิบ
อืม
ยาไปไหนล่ะเอื้อ
ยายห้องนั้น
ไหน
ยายอยู่ห้องนั้นอ่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
บอกได้เล็กหน่อย
อยู่ห้อง นั้น
เห็นไหมเด็กน้อยเต็มเลย
เต็มเต็ม แม่
ตรงไหนล่ะ
เฮ้ย
เชียงไข่ไปยายตรงไหน ไม่เห็นเลย
เอะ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 
ไหนอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวมันบังกระจกเดี๋ยวมันบังกระจก
เอะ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 
บังกระจกไม่เห็นทาง
ไม่เห็นทาง
ใช่ อุ้ยฟันหลอ <laughs> เฮ้ยฟันหลอ แกนฟันหลอว่ะ
โอ้บักอันนี้ก็สิไปซื้อวัดมือพุ่นติเด้
<laughs> หนาหนาเบียง เช็ดหน้าก่อน เช็ดไงเจ็บตาไหม เย็ดหน้าเจ้าของ ว้ายหน้าพี่หลอก เอ้ยหน้าพี่หลอก ว่ะ ว้ายก็จะเฮ็ดคักโพด เฮ้ยน่ากลัว น่ากลัว <laughs> พัทยาน
ติ๊กตู
เออ ตุ๊กตาน่ารักไหม
เฮ้
เออ
อืม เออแจ็คหยอกกล้องพร้อม
เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัว
แม่ยายอยู่ห้องน้ำ
ฮะ
ยาย
ยายหรือย่า
ยาย
เปิดเปิดฟังพี่ได้ยาย
ยาย
ขอฟังพี่ได้ ทางฟังพี่ทาง ทางคุณ
ย่าไปไหนอะย่าขึ้นด้วยไหมนั่น
ขึ้นด้วย
ย่าไปด้วยไหม
ไปด้วย
เดี๋ยวตาปุ๊บปิ๊บ เดี๋ยวตาปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ คุณย่า ย่าจ๋า ย่าขึ้นเร็วนี่
ขึ้นรถไม่เอา
ยายเจอเจอ
ขึ้นนั่งพี่ขึ้นนั่งพี่
เอาเป็กไปด้วย เอาเป็กไปด้วย
ไปไปด้วยพ่อ
อืม
ไปไปทาง เล่
หอมแก้มยัง
น้องแกนกินยา
มา ได้กินไหม
ไอ
ไอเหรอ แกนไอด้วยแล้วลูก
น้องแกนไม่สบาย
ปิดไมค์นะยาย
ไม่สบายตรงไหน ตรงไหนอ่ะ ไม่สบายตรงไหน
เอา
น้องแกนไม่สบายตรงไหน
เป็นคุณหมอ
ไปคุณหมอใหญ่
เฮ้ยลองมานะ
ไปคุณหมอเหรอลูก
จริง
คุณหมอตรงไหน ไม่สบายตรงไหน ไหนจับดูสิ เป็นไข้หรือเปล่า
เด
ได้ปะ
พี่
ตาทีหลอก บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
เด บายบาย
น้องแกนไปแล้วนะคะ พูดเร็ว น้องแกน น้องแกนไปแล้วนะคะ พูดก่อน
ไปเลยค่ะ
เออ
ได้ปะ
บ๊ายบาย เฮ้ยน่ากลัว
ไปวัด
น้องแกนไปไหน
กันไปวัด
ไปทำอะไร
ไปวัด
ไปวัด
อืม
ไปวัดแต่บ่รู้ว่าสิไปหยัง
เออ เอองั้นเล่นเบิ้ง
เออในเด็ก
ในตุ๊กตาน้องเอามาโชว์หน่อย ได้อะไรไปเซเว่น ในตุ๊กตามือหลับป่ะ ในน้องว่าน้องหิวนม กินนมยัง ว้ายเนาะหิวตุ๊กตาไหม
ตุ๊กตา แม่
จ้า
ตุ๊กตาหลับ
เออ ไหน หลับแล้ว
ตุ๊กตาก็รับได้พร้อมสุดยอด
ตุยตุยตุย
อืมเอาร้องเพลงกล่อมน้องนอน
ตุย ตุยตุยตุย
เออ
เนี่ย
ตุย
พูดเลย
ตุย
เราจะไปวัดไหนน้องแกน
ตุย
เตรียมหมด
ตุยติตุติตุ
อืมร้องเพลงกล่อมน้องนอนไป
ป่านนี้
ตุ
เออ โอ้ เพลงกล่อมตุ๊กตาตุยตุยตุย
ตุ ตุย ตุย
น้องแกนไม่ร้องโกโกวาแล้วบ่
โกวา
ร้องไหมล่ะ
เอาแม่
หืม เปน้อง
อ่า ผู้ด่านไฮ
ไปวัดภูด่านไฮแล้วแกนทางเข้า ทางเข้าวัดแล้ว ผู้ดันไฮ
แม่นบ่นี่บ่เข้านี่เนาะ
ต้องไปวัด
นี่แหละกำลังเข้าวัด ทางเข้าวัด
เฮือนจำนี่พอดีหน่อยๆต้องใหญ่
ไป วัด แม่
สำใด
แม่
เออ โอ้จะแม่นของเด้
ไม่ใช่ยังไงอ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่
มันไม่มีที่เก็บ
อาไป